สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับอาจารย์ทันน์ มโนธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะสำหรับทุกคนนะคะในช่วงนี้ของเดือนกันยายนอยากจะบอกว่าเรื่องของภาพรวมเรื่องของการเงินการงานความรัก แล้วก็ธุรกิจนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ จะบอกว่าในช่วงนี้ของทุกๆคนนะคะ ตัวเราเองอาจจะมีการเฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ มีการได้ทำสิ่งดีๆ แต่ว่าการงานเนี่ยค่ะเขาบอกว่าช่วงนี้ให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ขอให้ขยันค่ะในช่วงนี้ให้มีความมุ่งมั่นความขยันนะคะ จะทำให้งานที่คุณทำนะคะ สามารถผ่านไปได้อย่างดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ ถ้าช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มีความรักนะคะ ขอให้ใจเย็นๆอดทน ค่อยๆพูด ค่อยๆคุยกันนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่นะคะ แนะนำว่าช่วงนี้รักตัวเองให้มากๆไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องของความรักนะคะ สิ่งต่างๆ ถ้าจะผ่านในเรื่องของความรักไปได้ก็คือการเดินทางไปสู่ความสุขนะคะ เราออกเดินทางแสวงหาเป้าหมายหรือสิ่งต่างๆให้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสเรื่องของ การเงินแล้วก็โฟกัสเรื่องของการทำงานเป็นหลักก่อนนะคะ ความรักในช่วงนี้ขอให้เก็บไว้ก่อน แต่สำหรับครอบครัวใดที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว ขอให้คุยกันด้วยความรักความเข้าใจต่อไปนะคะ สำหรับภาพรวมนะคะ จะบอกว่าสำหรับเดือนนี้ค่ะ ขอให้คุณตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนนะคะ เป้าหมายที่คุณมีค่ะ เป้าหมายนั้นจะสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ขอให้ทำให้เต็มร้อยทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามค่ะ ทุกสิ่งดีเสมอเป็นสิ่งที่เข้ามาทดสอบเข้ามาสอนให้ เราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและรอบคอบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ช่วงนี้ยังต้องใช้ใช้ระยะห่างนะคะ แล้วก็สวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ดูแลตัวเองให้มากๆค่ะ ดูแลตัวเองไม่ว่าจะเรื่องของจิตใจเรื่องของร่างกายนะคะ แล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ก็ขอให้ทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ยิ้มหัวเราะกับตัวเองกับคนรอบข้างนะคะ จิตใจดีค่ะจะนำซึ่งความสุขและความสำเร็จ และร่างกายที่แข็งแรงมาให้นะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ถ้าใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะ สามารถติดต่ออาจารย์ทันน์ มโนธรรมได้นะคะ ตามข้อความด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่ติดตามอยู่แล้วก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ติดตามกันต่อไปเป็นกำลังใจให้กับทันด้วยนะคะ ขอทุกอย่างประสบความสุขความสำเร็จ และพบกัน ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ